อุ้ย
โอ้ยพุ่นนะครับ พุ่นนะครับ
เดี๋ยวไล่สูบอยู่ได้นี่ไอ้วิน
นั่น ยังอ่อนๆอยู่เนาะ
แมนจ้ะ
นี่เบิ่งทองเพิ่นนะครับ นี่น้องนึงมาเบิ่งอีกเห็นชัดบ่น้องนึง
เห็นไอ้วินเอาเลยตัวละ
นี่ข้างลงมา
อุ้ยไข่จ้ะนี่
นี่เบิ่งนะครับ
ไข่เต็มท้องเลย
นี่แหละครับคันว่าพอ โพงเพิ่น สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในวันเสาร์ที่ไรน้องหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เนาะจ้าตรงกับวันที่31จ้าเดือนมีนาคมพศ2567จ้า
นี่เฮาก็เข้าป่ามาหาของป่าเก่าน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มาในเขตป่าบันสังหอมนะครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เฮามาหาหยังแหน่
วันนี้อุปกรณ์เฮามีแง่แง่ไข่มดแดงเนาะจ้ะพี่น้องมีของมีเสียมเนาะจ้ะจักสิได้หยังแหน่เนาะจ้ะไอ้วินเนาะ
ว่าสิมาเบิ่งแมงจีนูนหาแหน่ไข่มดแดงเนาะหลังจากฝนตกมาได้2มื้อแล้วน้องหนึ่ง
จ้า
เมื่อวานก็ตกอยู่ไปใส่ปลาเนาะ
จ้า
เอาไปลุ้นกันเบิ่งสิได้หยังมีหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้ะ
มามื้อนี้มาค่อนข้างไกลเติบด้วยครับ นี่ก็ทางขึ้นภูสองตาดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไกลจากบ้านประมาณ5-6 กิโลอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับไปเบิ่งหาเบิ่งในดอนนี่ละ นี่บ่ควายจีนูน
อ้าวไอ้วิน
ยังน้องหนึ่ง
เฮ็ดซุปตัวนั้น
ฮะ
เฮ็ดซุป
เฮ็ดซุปจังได๋บ่แม่นเฮ็ดบดบ่ แม่นบ่
อุ้ย
อู้พุ่นนะครับ เห็ดบดสุป บ่แม่นกระด้างเด้ครับ นั่นยังอ่อนๆอยู่เนาะ นี่นะครับ ท้องเขียวบ่น้องหนึ่ง
จ้ะนี่ดิ
นี่นะครับ
เอ้าสีกเลย
พุ่นนะครับ
เดี๋ยวไล่สูบอยู่ได้นี่ไอ้วิน
อ่ะลงมือเลยน้องหนึ่ง
เอาของออกก่อนหน่อยวินนะ
ตาเฮามาอยู่ครับมื้อนี้ สาเหตุที่มาไกลมื้อนี้ก็ต่างมาจอบเบิ่งเห็ดนำแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ว่าสิมาเบิ่งเห็ดเผิงเห็ดดินนะครับ ทั่วไป ว่าเพิ่นสิเกิด
มอละละน้องหนึ่งว่ะ
รุ่นนี้เหมาะแก่การเอาไปเฮ็ดซุปเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่เบิ่งทองเพิ่นนะครับ ทองเขียวนะครับ ถ้ากระด้างกรอบแกรบกรอบแกรบนั่นแนวนั้นก็สิบ่เป็นตะกินเนาะน้องหนึ่ง
แม่น
นี่ก็ไปปลาคอกังเฮาก็ย่างนี่เนาะเมื่อวาน
แม่นจ้ะ
เอาไปต้มใส่กันนะครับ กับปลาคอกังแล้วก็น้ำปลาร้าลงไป
ซุปถาท่ามดอกอ่อนเพิ่นเกิดน้อยวินเนาะ
แม่น ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็เอามาซับนะครับ ใส่ข้าวใส่งาใส่ผักแพรวลงไปนะน้องหนึ่ง
ใช่ของผัวเมื่อไหร่ได้ไอ้วิน
เป็นซุปเห็ดบดนะครับ หอมกลุ่มเลย ดอกใหญ่แห้ง ดึงยากบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ ธรรมดาละไอ้วินเฮ็ดไง
ยังอยู่บนอีกซองดอกบ่
จ้ะ
เห็ดคอนเดียวเต็มตาเลยนี่ครับ กดลงได้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เดี๋ยวหนึ่ง
น่ะแหงแหละไอ้วิน
เกิดก่อนแห้งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ดึงออกไว้ครับห้องเก่าจะตัวพอสุก
ดึงออกไว้เพราะว่าอีกบ่โดนหน่อยวินเนาะ
ปกติลังมองกันเพื่อนอืดๆนี่เพิ่นก็ไปต้มซุปได้ได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบาวินกับมึงหนึ่งว่ามันแข็งครับ อีกอันหนึ่งครับ
เดี๋ยวน้องหนึ่งจะไปดึงออกเนาะ
ไปดึงออกไว้เพื่อดอกไม้เพิ่นเกิดขึ้นมาหลายๆบัน
จ้ะ
เอาเห็ดมาแล้วเห็นแล้วว่าควายจีนูนมันหนึ่ง
นี่วิน
นะครับ ที่ควายหน่อยสิ
ค่อยหน่อยพูดเบิ้ง
คุณเพิ่งเบิ้ง ดินซุ่มอยู่ดอกครับช่วงนี้ ลงมาบ่ปลาขาว
พอแล้วน้อยวินเนาะ
พอแล้วครับ
ดินอ่อนจ้ะมื้อนี้ ตัวนี้ขี้นอนมูลจ้ะ
จีนนมูลหน่อยนะครับ บางหันจีนนแดงคังเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ลดลงไปอีกเบื้องหนึ่ง แต่เก่าเป็นฝนตกมาแนวนี้ลงหลายเด้
เป็นตาเนาะดินอ่อนๆเนาะ
แม่
เอ้า เด้ตัวหนึ่งนี่ นี่อีกจ้ะ เด้
อีกตัวนึง
แม่นจ้ะ แต่เก่าฝนตกลงมาแล้วขนาดคนได้หน่อยได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่
สี่แล้ววันนี้
แม่นจ้ะ นี่เดี๋ยวลองหยิบให้เบิ่งเด้อ นี่อีกตัวหนึ่ง
แล้ว ใช่เนี่ย
เอาพี่เดวิน นี่หก คุยหน่อยๆ คุยหน่อยๆก็ได้เหลืองเด้อจ้ะบัดนี้ หกตัวไอ้วินควายนี่
นะครับลักษณะเบิ่งไก่อีกทีนึงครับไข่บ่น้องหนึ่ง
ไข่จ้ะนี่
นี่เบิ่งนะครับ
ไข่เต็มท้องเลย ใส่แล้วก็ถมขึ้นไว้เนาะ
ทำไมเก่าน้องหนึ่ง ครับลักษณะป่ามื้อนี้ซุ่มแห้งนะครับ สำหรับวันที่31 มีนา 2567นี่ครับ ควายเพิ่นก็ ควายใหญ่นะครับ ควายจีนูนนะครับเดี๋ยวใส่น้องนึงมาเป็นตากล่องให้นำนะครับเบิ่งควายนี่ครับได้ทางพุ่นน้องนึง
มีอยู่ด้วยวินถ้าผม
เดี๋ยวมาเบิ่ง พาเบิ่งควายนี่ก่อนครับ
จ้ะเดี๋ยวควายตัววินสิขุดเนาะ
เพิ่นถ่ายเบิ่งเราครับน้องนึงว่าพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งบ่
แม่นจ้ะ
นี่ครับลักษณะ
อ้าวขุดเบิ่งไหลวิน
ก็ นี่เจาะเบิ่งแนวนี้นะครับก็ นิ้วจิ้มเบิ่งนำนะครับเพิ่นลงหม่องใด
เป็นอ่อนๆลงไปดอกเนาะ
แม่นเฮาก็ขุดอ้อม โอ้ส่วนแหงเฮ็ดนี้ ดึงหัวไว้ก็บ่อยู่ดอกเฮ็ดนี่ภายในอาทิตย์
เอา
แต่เห็ดบดก็ยังออกก่อนอยู่นึง
ให้วินขุดไปก่อนเห็นตัวจังสิให้เบิ่งหน่อยวินเนาะ
แม่น
เห็นแล้วจ้ะ ตัวแหลกแหกหมานมาแล้วของไอ้วิน
นี่ก็สิเป็น
ขุยๆเนาะเด้อีกแล้วจ้ะ อุ้ยฝนตกนี่ขุดก็ง่ายหน่อยวินเนาะ
แม่น
แล้วก็มีหลายตัวผมด้วยจ้ะพุ่นสองแล้วควายนี่ เห็นอยู่บ่ไอ้วิน
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยไปนะครับ
ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
หากไม้ที่น้องหนึ่งพุ่นนะ
มีอีกบ่ <laughs> หากไม้ใหญ่เอาให้วินขุดไปอีกจ้ะ อ๋ออันเดียววินซอกค่อยๆ
ที่นูนไข่ ที่นูนแดงนะครับจะว่าเป็นไข่นะ
จ้า
แดงขังนะครับ
อ่ะขุดไปอีกไอ้วิน ระบอ
ตัวเดียวหนึ่ง นะ
นั่น
ดินอ่อนนี่มือหลวงก็ง่ายนะครับ
แม่นจะบ่ได้เจ็บมือยากเนาะไอ้วินเนาะ
ธรรมดามันก็สีพังย่อยๆอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยนี่แหละครับ
อยู่ไหนพุ่นบ่ไอ้วิน
หามันอีกก่อนหนึ่ง
เอาจ้ะเอาใส่เลยสี่ตัวแตก ตัวที่หามาแล้วจ้ะ หาอีกจ้ะ เอาคอยหน่อยวินเนาะ ตัวที่หกได้หน่อยนี่เนาะ
แม่น
เคลียร์จะเคลียร์ เปิดแล้วบ่ เคลียร์ไปเรื่อยๆจ้ะ อ้าวตัวที่เจ็ดอุ้ยพอหลุนด้วยจ้ะมื้อนี้ เจ็ดตัวแล้วนะเดวินนั่น อุ้ยแปดแล้วจ้า นั่น
ใส่ของเป็นละซีนะครับ
แมนจ้ะ มีอีกบ่ เบิดแล้วบ่บัดนี้ เอาคือสิแปดนี่ละน้อยวินเนาะ
เดี๋ยวจังเบิ่งอีกหนึ่งถ้าพออีกสิบอกอีก
จ้ะ เอาหอดหูแนวนี้คือสิเบิดแล้วน้อยวินเนาะ
แม่นเป็นสิมักเป็นแนวนี้แหละครับคันเบิด
จ้ะเอามีแปดตัวเนาะ ไปเบิ่งขวยใหม่เนาะไปจ้ะ
ทางพุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้ะหลายคนอยู่
ก็สิแยกย้ายกันหาไปนำจังซี่แล้วนะครับก่อนเนาะ ขุดไปเรื่อยอีกก่อนจังสิให้เบิ่งอีกนะครับ หม่องใดเพิ่นอยู่นี่ก็สิอยู่หลายนะครับ นี่ลักษณะป่าที่เพิ่นมักมาเฮ็ดขวยอยู่นะครับ ธรรมดาแมลงนี่เป็นสัตว์ที่หลายที่สุดในโลกนะครับเพิ่นว่า ก็มักอยู่เป็นกลุ่มเป็นอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบคือ
ต้นไม้นี่ก็บ่แม่นเฉพาะเจาะจงเนาะไอ้วิน ถ้าต้นซ้ำนี้เพิ่นก็มักอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ ถ้ารุ่นนี้นี่บ่มีเลยครับ เพราะว่าหากเพิ่นบ่มีหากอาศัยคือต้นน้อยๆแนวนี้เนาะ
จ้ะ
หากฝอยหากหยังอยู่เพิ่นก็สิอาศัยอยู่นำนะครับ นี่ลักษณะป่าทั่วไปที่อยู่นำแนวนี้บ่น้องหนึ่ง
จ้ะ นี่ละ
นี่แหละครับ ไปเบิ่งนำน้องหนึ่งอีกครับ นี่ครับ ขุยที่หรือว่าขวยที่ฝนห่ำไปแล้วนะครับ ดันขึ้นมาใหม่ดินก็จะเป็นสีเดียวกันเลย
แต่ว่าสิเป็นคือขุยเนาะ
แม่น ความชุ่มชื้น ขุดก็สิขุดอ้อมเป็นแนวนี้ ฝนทางตีนเขาช่องตาดนี่บ่คือบ่แห้งคือทางบ้านบ่น้องหนึ่ง
บ่จัก
แต่ว่าสามมื้อ มื้อที่สามในมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ซ้ำนี่มีปัญหาครับสำหรับเห็ด
เห็ดแห้งฝ่าว
<laughs> ว่าเรื่องเห็ดอีกครับ
เอาเรื่องเห็ดอีกก่อนไว้
ออกก่อนหมู่นี่สิเป็นเห็ดบดแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็อันนี้ แต่ว่าเห็ดบดที่เก็บมื้อนี้
เห็ดบดหรือเห็ดผึ้งแดงสีผู้มัน
เห็ดบดที่เก็บมื้อนี้เนี่ยเพิ่นออกแต่ช่วงฝนหย่อยเพิ่นเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ มาก็นำไปอีกครับ ค่อยๆนะครับ เพื่อบ่ให้ซับโตเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ
จกเลยวิน เพราะว่าดินอ่อน
สับไปเรื่อยๆครับ ฮากไม้
ค่อยหาจ้ะ เพราะว่าฮากไม้หลายแฮงหม่องนี้พุ่น ฮากไม้พุ่น เบิดแล้วบ่วิน คือเศร้าจริงๆ ว่ะ
<laughs>
เบิดแล้วคือ
หาเบิ่งไปเรื่อยๆ คันเบิดก็กบไปเด้อ
จ้ะ
มาควายใหม่ไปเรื่อยๆ ก็แยกย้ายกันขุดแนวนี้เนาะครับ คันบ่โดนๆเทื่อก็จั่งสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า น้องหนึ่งใช้เบิ่งอยู่ควายนี่วิน
ใช่แล้วน้องหนึ่งอยู่ทางใด
พุ่นๆ ทางหลัง
นี่นะครับ ลักษณะควายทางหลังน้องหนึ่ง ก็เปิดหาแนวนี้ให้ มื้อนี้ให้เบิ่งทีนะครับ ควายลักษณะเพิ่นนะครับ นี่ เป็นควายน้อยๆ อยู่นำฮากไม้นะครับ นี่ อีกน้องหนึ่ง
ไอ้วินมาแล้วได้ไอ้วิน เหิมๆ มา
นี่เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ผ้ากับฝนห่ำ ขุดกินโหนกับหาเห็ดบด อ้วน หากินโหนกับเก็บเห็ดบดนี่ก็สิฝนห่ำอยู่บ่เนาะ อ่ะ ขุดเบิ่งหนึ่งควายนี่
ใช่ละไอ้วินน้องยิ้มอยู่ด้วยระวัง ดี
ตัวที่สองวันนี้
ตัวที่สองแล้วเด้อจ้า
มีสองตัวนี่บ่น้องหนึ่ง
อุ้ยเป็นไปบ่ได้ดอกไอ้วินกล้วยบักใหญ่เนาะ
ไว้จำนี่ที่ว่าใหญ่เนาะครับ
นี่ เดี๋ยวเอาหากใหม่ออกก่อน ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้วิน สามหรือสี่
สอง สาม สี่ นี่ยังบ่ได้นับคือกันครับ ข้าจะแนม
เล่งว่าสิจะนี่เนาะไอ้วินเนาะ
ฟังเสียงฟ้าอยู่ครับ ใช่เลยหนึ่ง
นี่
คูลงมาเลยหนึ่ง
ตุ๊กปุ๊กเลยจ้ะตัวนี้ ตุ๊กปุ๊กมาจากนี่เนาะ
บนหนึ่ง
นี่แต่ละไอ้วินอัน ตอนนี้กับพระอาทิตย์ก็เสียละ
<laughs> ฝนสิมาแล้วเนาะครับ
เอาใส่ไอ้วินขุดกล้วยมันก่อน ทำการแล้วจ้ะพี่น้อง กล้วยนี่
เอามือแหย่ลงไปนะ
มาลุ้นกันเบิ่งว่าจะสิมีจักโตเนาะจ้ะเนาะ
ผมขุดบ่คือน้องหนึ่งนะครับ ผมสิเฮ็ดแนวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำหาดินอ่อนๆเพิ่นลงไปนะครับ ว่าเพิ่นสิไปอันนี้ใส่ น่ะ เห็นบ่
เห็นแล้วบ่ไอ้วิน
แม่น
ใส่เอามาเบิ่ง ตูเพิ่น
น่ะ
โอ้ เอาตัวแรกจ้ะ
ก็สิอยู่แถวบริเวณเดียวกันนี่แหละครับบัด
จ้ะ
นี่น้องหนึ่งมาเบิ่งอีกนี่
มาอีกแล้วจ้ะ ตัวที่สองจ้ะ จ้ะ นั่นจ้ะ แดงๆหน่อยๆ พ้ออีกแล้ว ขุดไปเรื่อยๆก็พ้อไปเรื่อยๆอยู่ได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
ผิดแต่ฝนสิมาก่อนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ข้าอยู่ดอกเห็ดเท่าใดหลายสูบอยู่เนาะ
<laughs> เกือบเต็มตาเพิ่นได้เห็ด แม่น ดอกใหญ่นึงครับ ตาใหญ่จะได้มื้อนี้
จ้ะ
หามื้อนี้กันนำ
จ้ะ โซนไปเรื่อยๆเนาะ นี่
นี่
นั่นดี นั่นดี ไอ้วิน โซนอีกจ้ะ โซนอีก นี่อีกบ่ อ่ะ เคลียร์อีกก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
นี่นะครับ ต้นไม้เพิ่นก็ย่างคือเก่า
กระถมใบหน่อยวินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น เป็นการเฮ็ดให้ฮากฝอยเพิ่นอันนี้อีกนะครับ
เอาไอ้วินแดดออก
เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ
จ้ะ
นี่นะนี่
จ้า ใส่เลย ไปหาต่ออีกจ้ะ ให้วินว่าพอควยแล้วจ้ะ พุ่น จกแล้วพี่น้อง
จกหาหูลงกันนะครับ
จกหาหมองลงเพิ่นว่าสิไปลงไสเนาะจ้ะ
เอาออกกันครับเพื่อความของโต
เดี๋ยวน้องหนึ่งพาไปเบิ่งเนาะ
เห็นก็จะเห็นเป็นอ่อนๆนี่น้องหนึ่งไปเลย
อันนี้ นั่น มันพอผงหรือบ่ไอ้วินน่ะยุญยิดยุญยิดอยู่นั่น
พังย่อยๆได้แล้วแต่เก่าเพิ่นว่า
นั่น มันจะพี่น้อง
นี่ครับเห็นชัดบ่น้องหนึ่ง
เห็นไอ้วินเอาเลย เก็บมาเลยมีจักตัว เลยจักตัวล่ะ
เดี๋ยวพังลงมา
อุ้ย มันน่าจะพี่น้อง
นี่แหละครับคันว่าพอ โผงเพิ่น
คือขึ้นมาเนาะ
บ่ได้นับเด้อนี่น้องหนึ่ง
เอาเลยไอ้วินเอาเลย ผลขึ้นมาแล้วกำลังสิเมื่อแห้งพอติดหลายๆตัวเนาะ
หมุนนิดๆอยู่
เอาเลยน้องหนึ่งเห็นอยู่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เห็นคือกัน
ใส่ เอาใส่ของกันครับ
โอ้ได้กำหนึ่งแล้วบ่ไอ้วิน
กำหนึ่งนะ
เอาใส่ของเลย
จะไหนเพิ่นหมุนหันกัน ทำเวลาเนี่ยนะครับ <laughs> คนก็สิมาห้ามหัวแล้วยังไกลอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มันนี้มาไกลจากบ้าน 6-7 กิโลแล้วครับ โอ้ จักตัวนะครับ
11แหละไอ้วิน
เนี่ยพี่น้องหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาบ่แม่นเอาอีกเอาเลยไอ้วิน
โอ้ยหมุนขึ้นมาถึงเลยจ้ะนี่
เอาจกจกจกจ้ะคุณ โอ้ยอย่าเฝ้าตกเด้อจ้ะคุณฝนเอ้ย รอแป๊บรอแป๊บจ้ะ บรรยากาศเอาแนวนี้อุ้ยมันเดวินน้องหนึ่งเห็นอยู่ทางใต้นั่น
นำหอยเพิ่นกัน
นั่นดินั่นดิ
สอนบ่ได้เอามาเนาะครับมื้อนี้ เอามาอยู่บ่น้องหนึ่ง
สอนว่ามีในกระเป๋า <laughs> ฮะ คุณอุ้ยคุณนะจ้ะ
เห็นบ่ครับ บังบ่
นะเอาเลยวินเห็นอยู่ จกเป็นแดงๆอยู่คุณจ้ะ
เอ้ย แสดงว่าบ่ทันออกไปเขาจับป่ะนี่
เพิ่นออกคู่มือไอ้วินเพิ่นเขามาร่วมตัวกัน
เพิ่นสิเอาเสียมเสาะกระยานเพิ่นอันนี้เนาะ
ถ้าอีดอกดินอ่อนเนาะ ใช่ไรวินโอ้ยเป็นกอบเป็นกำเด้อจ้ะคุณนะ เอาใส่ไอ้วินเอาใส่อีก
ที่มีอีกอยู่เด้นี่มองขึ้นบนออกมา
ใส่ของเลยวันนี้
เดี๋ยวเบิ่งอีกกันครับ
เฮ้ย ปูเฮ็ดเฮาก็ดอกบ่ใหญ่ <laughs> เอาใส่ เผาน้ำต่อ
ขุดน้ำมึงอีก
อ่ะ จ้ะขุดน้ำมืออีกจ้ะ เอาหมุนอีกแล้วจ้ะพี่น้องนั่น
มาทางสายพี่น้องครับบางงานเอาอยู่ครัว
ขาหักไหมเอาไอ้วินเอา หักเลย อุ้ย
นี่นะครับ จีนูนไข่
นั่นเดี๋ยวตัวนึงนี่
ท่ามกลางฟ้าร้องคำราม
แล้วก็มีฝนกำลังจะมา
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนตรงนี้
จ้ะเอาอีกจ้ะเอาอีก หวยนี่บ่ได้นับเลยบาทนี่ อุ้ย
เพราะว่าหลง
เพราะว่าลง ก็เลยบ่ได้นับเนาะจ้ะเนาะ
ดึงปีกมาเลยครับเนี่ยนี่นะครับ
จ้ะ เอาใส่ไอ้วินแล้วก็ซ้ออีก
เนี่ยเบิ่ง อย่าหาเบิ่งกันนี่
ว่ามันสิได้หม้อไก่มาแล้วบ่กึ่มๆมาไก่แห้งละ
ขุดจีนูนไปนำรุ่นละทิพไปนำครับ มันว่าย้อนจีนูนหลายได้ครับ
มาด้วยความตื่นเต้น
อย่างฝนเดี๋ยวเบิ่งอีกกันนึง
อ่ะ จ้ะ เบิดหน่อยวินเนาะ
นี่
เอาถมเลยบาดนี่พุ่นเพิ่นมาแล้วเด้พุ่น
เพราะว่า
ฟังเสียงนั่น สิได้พาพี่น้องไปพี่คลิปได้ผ่านบ่จ้ะคือ ฮะ
ไปบ้าน
ไปจ้ะ
พอกันอีกเท่านึงในบ้านเนาะน้องนึงเนาะ
พอกันพุ่นละเนาะพุ่นมาแล้วป้าไปวินลุก
คุณนะครับ นะครับ นะครับ อีกบดนได้ครับคิดว่านี่ ไปน้องนึง
พระจ้าน้องนึงย่างออกก่อนแล้วได้บาท
มาหอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝนไหลหลังมา แต่ว่ายังบ้านนี้ยังแดดอยู่ครับ ก็สิพาออกมาไว้ย่านพายุขึ้นเมื่อนั้นเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจะอุ้ย
ในป่าในดงนะครับก็เอาแน่นอนบ่ได้กกใหม่กกตอก พ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใหญ่หลายเนาะ
ถ้าพอสถานการณ์แนวนั้นก็แนะนำให้ออกมาจากป่าเร็วๆนะครับ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งผลงานกันก่อนนะน้องนึงเก็บเห็ดดอกให้เบิดก่อน
เก็บเห็ดหยักก่อนเลยพี่ เห็ดเนาะ
นี่นะครับผลงานอันดับแรกเฮา
เอา
อย่างอีกบ่น้องนึงแต่มันซุปก็ได้หลายซุปอยู่ได้นี่เนาะ
ยังอีกดอกหนึ่ง เมียนจ้ะ
น้องกูเกิลไปใส่น้องนึง
กูเกินไปเที่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาไปยามเซียวครับมื้อนี้
เอาสิครับนี่ อีโน่นนี่ก็มีเนี่ยอยู่ได้หน่อยวินเนาะขันคุดตอเนาะแต่ว่าอย่าฝนอย่าลมเนาะ
แม่น
ฝนบ่ปานใดดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าคันลมมานี่ก็เป็นตาย้านเนาะ
ก็บ่ได้ถ่ายเบิดสุขวยนะครับแยกย้ายกันขุดนำแน่ เทลงเบิ่งหนึ่ง
ใส่เวลาคุดบ่ค่อยโดนปานใดได้นี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เพิ่นสิบินบ่จักผอมบินบ่จักคือ แม่นเบิด
เบิดเลยน้องหนึ่ง
สองตัวนี่
เดี๋ยวประมาณ200กว่าตัวอยู่แล้วนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ เห็ดเห่านี่ก็สุกบักใหญ่ครับ
เห็ดนี่3สุกพุ่นเลยวิน <laughs> เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งไข่มดแดงเนาะจ้ะพี่น้องกับแมงจีนูนแต่ว่ากลับไปพ้อนี่แหละจ้ะเห็ดสูบของเฮาก่อนเนาะจ้ะเนาะกับพาพี่น้องมาขุดจีนูนจ้ะเพราะว่าฟ้าไหลฝนไหลก็เลยพาพี่น้องกลับบ้านก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาของป่าในวันสุดท้าย ของเดือนมีนาคม 2567 นี่นะครับ ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่31มีนานะครับ ได้ถึงเห็ดบดขอนซุปนะครับแล้วก็แมงจีนูนนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับผมขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ สัญญาณก็มาแล้วเนาะครับพุ่น ลมว่อยๆพัดมาอย่างแห้งแล้วนะครับพุ่น ขี้ฟ้าก็ เริ่มมาบังดวงอาทิตย์แล้วครับ